สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมาคมคนรักตัวเลข วี สาม นะจ๊ะ วันนี้มื้อนี้มีสูตร รูด สิบเก้า ประตูมาฝากกันเด้อ ก่อนที่จะไปดูสูตรของเราในวันนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันหอดรอบที่เท่าไหร่แล้วนี้ รอบที่สี่สิบเหลืออีกหกนาที เดี๋ยวเรามาลองเทสสูตร เทสสูตรกันเลยดีกว่า เทสย้อนหลังเนาะ สูตรของเรามีอยู่ว่า ใช้เลขสามตัวบนคูณกับ เก้าเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กดเท่ากับจะใช้เลขสองหลักสุดท้ายเพื่อไปรูดสิบเก้าประตูนะจ๊ะ มา เอารอบที่สามสิบสามกันแล้วกัน หกหก ศูนย์ คูณ เก้าเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับได้เก้ากับสามไม่เข้า แล้วก็ ศูนย์เจ็ดหก คูณ เก้าเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับปุ๊บ ได้ห้ากับเก้า เก้าเข้านะ เก้าเข้าสองตัวบน แล้วก็ต่อไป แปดเก้าเจ็ด คูณ เก้าเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ หนึ่งกับหกเข้านะ นี่เข้าเข้าสองตัวบนอีกแล้ว หนึ่งกับหกเด้อ ต่อไป สี่หนึ่งหก คูณ เก้าเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ ได้ห้า ห้าเข้า ห้าเข้า ห้าเข้าบน ห้าเข้าบนอีกแล้ว อุ้ยเข้าบนแบบดู เจ็ดห้าเก้า คูณ เก้าเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ แปดกับสอง รอบนี้ ว่าหันมันออก ยังก็ว่าหัน ยังว่าหันนี่ฮอด ฮอดอียังก่อน เดี๋ยวเด้อ เจ็ดห้าเก้า คูณ เก้าเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ แปดกับสอง บ่เข้ารอบนี้บ่เข้านะจ๊ะ ต่อไป สามเจ็ดห้า คูณ เก้าเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับปุ๊บ สี่กับหก หกเข่า หกเข่าสองตัวบนอีกแล้ว ต่อไปค่ะ ไปแทงเลยบัดนี้เด้อ หกหกแปด คูณ เก้าเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับปุ๊บ ได้เจ็ดกับสามไปห้าวไปรูดสิบเก้าประตู
Remember the night that we met, back at the party, you sat on the bed. You said I'm talented, you said I'm next. My only talent is making you stressed. I know that I'm not at my best. Lately I'm feeling like less. I hope that I see you again. If I don't, then I'll lay it to rest. It's crazy how it goes, left me all alone. I've been trying to move on, all I find a hole, searching for
โอเค วางเดิมพันเรียบร้อยแล้วจ้า เจ็ดร้อยยี่สิบบาท เดี๋ยวเขาไปถาเบิงตอนหวยออกเนาะขอยิงเล็กแน่จักบาท
A few moments later.
โอ้ยสูเลขออกละล่ะ ไปดูรายงานหวยเลยละกันนะจ๊ะ ส่งเป็นเงียบๆ เป็นใจบดี อ๋อรออยู่ ปาดูอีกรอบนึงนะจ๊ะ อ้าวถูกรางวัล มาช้าแต่ถูกนะ โอ้ยถาปักโดนหนึ่งสูเราถูกห้าสามรูดสิบเก้าประตูสามกับเจ็ดไปเนาะมันออกหาสามถูกสองตัวบนอีกแล้ววิสูตรนี้น่าจะเป็นสูตรบนแน่ๆเลย เดี๋ยวเรารอผลแล้วก็ไปคำนวณต่อเลยแล้วกันสี่ห้าสามคูณเก้าเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์เท่ากับปึ๊บสองกับห้าไปแทง
Remember the night that we met, back at the party, you sat on the bed. You said I'm talented, you said I'm next. My only talent is making you stressed. I know that I'm not at my best. Lately I'm feeling like less. I hope that I see you again. If I don't, then I'll lay it to rest. It's crazy how it goes, left me all alone. I've been trying to move on, all I find a hole, searching for
A few moments later.
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูรายงานหวยกันเลยละกันเนาะมันส่งเงียบๆอีกละได้เดียวนี่ปึ๊บว้ายไม่ถูกรางวัลจ้าเรารูดสิบเก้าประตูสองกับห้าไปผลบ่ทันมาหมู่เราว่าถึกโอเคมันออกสี่ศูนย์กับหกหนึ่งเฮารูดเฮารูดห้ากับสองไปบางทีล่ะหลอดปองหลอดปองมันบ่ออกหามันออกสี่กับหกบางทีล่ะบางทีบางทีล่ะโอเคเดี๋ยวคำนวณรอบสุดท้ายเก้าสี่ศูนย์คูณเก้าเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์เท่ากับปึ๊บได้เก้ากับศูนย์ เก้ากับศูนย์เด้อพี่น้องเดี๋ยวเราจะไปแทงกันเลย
Remember the night that we met, back at the party, you sat on the bed. You said I'm talented, you said I'm next. My only talent is making you stressed. I know that I'm not at my best. Lately I'm feeling like less. I hope that I see you again. If I don't, then I'll lay it to rest. It's crazy.
โอเค วางเดิมพันไปทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาท ตื้มเข้าไปเรื่อยๆตื้มเข้าไปเรื่อยๆเดี๋ยวนี้ตอนแรกสิบบาทสิบห้าบาทยี่สิบบาทโอเคทุกคนเดี๋ยวถามไปเบิ่งผลหวยพร้อมกันเลยก็แล้วกันรอบสุดท้ายนะ
A few moments later.
โอเคทุกคนหวยน่าจะออกไปแล้วแหละเดี๋ยวเราไปดูรายงานหวยกันดีกว่าโอ้ยเอ้าถูกรางวัลเอาถูกรางวัลเสยเอาถูกอะไรวะออกสี่เก้าเราแทงเก้ากับศูนย์เนาะเห็นปะถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อเก้ากับศูนย์เราถูกสี่เก้าล่างเด้อถูกล่างยี่สิบบาทโอเคค่ะทุกคนวันนี้เราแทงหวยถูกไปสองรอบถือว่า mission complete นะคะตามรูปแบบของเราที่เราเคยแทงสองในสามเนาะถ้าใครนะจ๊ะชอบสูตรนี้ก็สามารถนำไปใช้ได้เลยช่วงที่เจ้าของเอ่อเจ้าของเนี่ยก็เจ้าของสูตรนี่เขาแทงก็คือช่วงค่ำเขาแทงเขาแบบรั่วๆเลยอันนี้เรามาทำตอนเที่ยงเนาะมันอาจจะคลาดเคลื่อนกันก็ได้ช่วงเวลามันแต่ถ้าใครชอบอยากจะลองไปแทงช่วงค่ำก็เอาไปแทงได้ถ้าใครแทงแทงเขาก็มาเหมาหม่อยกันได้ในคอมเมนต์ด้วยจ้าแล้วก็ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามสำหรับช่องใหม่ วี สาม สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีจ้า